นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า กระดาษด่างต้นนี้เนาะ ยายพินปลูกมานานหลายเดือนแล้วแหละ แล้วตอนนี้เขาไม่รู้เป็นไรอ่ะ วันก่อนก็เหมือนเหมือนจะมีหนอนเจาะอยู่ข้างล่างเนาะ เสียไปต้นหนึ่งแล้วเนาะมา นี่ยายพินมา มันต้องจัดการจ้ะ ต้องรื้อดูว่าว่าเป็นอะไรเนาะเอาเอามีดไว้ไหนแล้วล่ะเนี่ยถือมีดไว้อยู่ ถือมีดมามีดไปไว้ไหนแล้วเอาอยู่ตรงนี้ สวยมากเลยลายต้นนี้แฟนคลับยายพินมาทีไรมีแต่คนชอบถ่ายรูปเนาะ ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้จ้ะตัดใบทิ้งให้หมดเลยจ้ะ ยายพินว่าดินมันธรรมดาเขาชอบดินแฉะๆนะ กระดาษด่างเนี่ยเขาชอบดินแฉะๆฉ่ำมากเกินไปหรือว่าเขาไม่ได้แสงก็ไม่รู้เพราะว่ายายพินเอาไม้มามาปลูกบนนี้เขาเนาะเขาไม่เจริญเติบโตเลยจ้ะ พินก็เลยจะมารื้อออก อืม ถอนออกเลย ต้องอะไรมาก นี่จ้ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยว ดินในอ่างงั้นเดี๋ยวเอาไว้ให้แห้งเลยโอ้โห มีอะไรสิ มีไข่ไหม ปุ๋ยเหลืองเยอะไปก็อย่าพิน แกชอบใส่ปุ๋ยเยอะ เจอไข่ไอ้จ้อยหนึ่งใบ เจอไข่ไอ้จ้อยแค่ใบเดียวเก็บละ โยนไว้ตรงนี้ ฉีดน้ำล้างก่อน ว่าเป็นอะไรกันแน่มา รากเริ่มเน่านะ รากเริ่มเน่า เพื่อนๆอาจจะมองว่ายายพินทำต้นไม้ไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะแต่ว่ายังไงดีล่ะ ยังไงดีล่ะค่ะ แล้วไส้เดือนป่ะ มีไข่ไอ้จ้อยอีกหนึ่งลูกได้ไข่ไอ้จ้อยสองลูกยังไข่สมบูรณ์ไม่มีเลยนะ ไม้อะถ้าใบเขาเน่าอย่างเงี้ยใบเน่าติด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 กันนะแสดงว่าข้างในดินนะมันต้องมีระบบอะไรที่มีปัญหาสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือไข่ไอ้จ้อย ได้ไข่ไอ้จ้อยสองลูกเพาะเป็นไหมเป็นจ้ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูโคนที่ว่ามีไข่อีกไหม มา มาดูในระบบรากสิ ดินมันน่าจะฉ่ำน้ำเกินไป หรือยังไงไม่รู้แต่อันเนี้ยถ้าเราจะเอาอะไรมาปลูกเราต้องเอาดินให้แห้งก่อนนะแต่ยายพินคงจะต้องคุ้ยดินออกจากคงไม่เอาอะไรมาปลูกละ เพราะว่าสองรอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ยายพินเคยปลูกแล้วสองรอบแล้วดินเหมือนมีตัวแมลงชัยเง่าอ่ะเนี่ยกระดาษต้นเนี้ยที่ยายพินรื้อออกไปอ่ะพาไปดู มีไข่ไหม มีไข่ไหมเดี๋ยวดูสิ วางโทรศัพท์ก่อนเนาะมีไข่ไหม มีเปล่าไม่รู้ถ้ามีเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเองแหละ ไม่ใช่ไข่ น่าจะไม่มีหรอก ดินมันแน่นเกินไป แต่อันนี้ก็คือรื้อตากดินให้แห้งเลยจ้ะ แล้วก็หาอะไรมาปลูกใหม่แล้วเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่ว่า ตัดไว้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวยกยอดเลยเดี๋ยวเขาก็ฟื้นจ้ะเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อใหม่ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งน่ะที่ทำไงก็ยังไม่ยอมฟื้นน่ะจำได้ไหมที่ยายพินรื้อวันนั้นน่ะ แต่ไม่ได้เอาออกมาจากเข่งเนี่ย เหมือนเขามีตอหนอนอยู่ข้างล่างอ่ะ เห็นไหม ต้นนี้น่ะ ที่วันนั้นรื้อเที่ยวหนึ่งแล้วนะ แต่วันนี้ยายพินจะ นี่ละ ต้องเป็นการลงโทษจ้ะ ถ้าเขาเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมหายอ่ะ แต่ว่ายายพินไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะ ถ้าเขาไม่ยอมหายแบบนี้เราต้องนี่อย่างนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนเห็นไหม จะเป็นการตัดตอนหรือตัดตออะไรก็ช่างอะแล้วแต่จะคิดอะเนาะแล้วแต่จะเรียกกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยไม้ก็คือเป็นโรคอยู่อย่างเงี้ยจ้ะ เขาก็ไม่ยอมหายนะ ถ้าเราทำอยู่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวก่อนถ้าเราไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบนี้แหละ หายยาก อันนี้พอทำอย่างนี้แล้วเอายังไงต่อเอาปูนแดงทาเลยจ้ะ แบบเนี้ย นะ เอาปูนแดงทาแล้วก็ทิ้งไว้สักสองสามวันจ้ะ สักสามวันไปแล้วแล้วก็ปลูกใหม่ ปูนแดงจึงจำเป็นมากสำหรับการทำไม้อ่ะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมหายอ่ะ ตัดไปเลย เขาจะได้ไม่เป็นกังวลใบแตกมาใหม่เดี๋ยวก็เป็นหนอนอีก แล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะอีนี้ต้นใหญ่มากเลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโหหลายหมื่นเลยนะเนี่ย โอ้นี่ไง มันไม่ใช่นึกว่าตัวแมลงไม่ใช่ไม่ใช่ ต้นนี้ด่างมากเลยนี่ยายพินก็ทำอย่างนี้เลย ไม่ตัด เห็นไหม ตัดทิ้งไปเลยรากเนี่ยไม่มีประโยชน์จ้ะ ปลูกใหม่เดี๋ยวก็แตกมาใหม่สวยก็เก่าจ้ะ แต่แว่นหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะได้ประมาณกี่หน่อสามหน่อจ้ะ หนึ่งสอง สามสามหน่อขึ้นมา อย่างนี้ใหญ่ไปไหมใหญ่ไป ปูนแดงทาเลยจ้ะ ปูนแดงทาแล้วพอแห้งแล้วเราก็ฝังดินไว้จ้ะ หลายๆคนอาจจะมองโหยายพินแกใจร้ายจังทำอะไรใจร้ายจังไม่ได้ใจร้ายนะจ๊ะ ออกกล้องป่ะ ต้องออกกล้องก่อน ยายพินไม่ได้ใจร้ายนะนี่คือการขยายพันธุ์อย่างหนึ่งจ้ะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ขยายพันธุ์ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่แทงหน่อขึ้นมาไม้บางต้นก็ไม่แทงหน่อนะ ไม่แทงหน่อไม่ออกไข่ เป็นตัวผู้มั้งแต่จะเป็นกระดาษตัวผู้ไม่ออกไข่ จากที่สังเกตมาระหว่างอยู่ในร่มกับอยู่กลางแจ้งอะกลางแจ้งที่ที่แดดแรงๆอะที่แดดแรงๆออกไข่ดีกว่าจ้ะ ของพ่อยายพินน่ะเขาอยู่ที่โล่งอะต้นนึงอะแม่เดียวอะออกเป็นร้อยสองร้อยต้นจ้ะ แต่ของยายพินเนี่ยไม่ยอมออกเลยนะรุ่นเดียวกันเนี่ยยังไม่ได้หน่อเลย แค่กี่รอบกี่รอบก็ไม่มีหน่อ เรียบร้อย นี่ล่ะ อันนี้เราต้องลอกอันที่เน่าๆออกให้หมดเลยนะ ถ้าเราไม่ลอกที่เน่าๆเดี๋ยวพากันเป็นเชื้อราอีก การทำงานเป็นนายตัวเองเราต้องทำทั้งวันจ้ะ แต่ยายพินทำวันละแปดชั่วโมงนะ ห้าโมงครึ่งยายพินพัก ทำงานเช้าเข้าแปดโมงห้าโมงครึ่งพักเที่ยงครึ่งทำงานต่อ แล้วดีก็ทำไปยันสี่โมงเย็นจ้ะ ทำสี่โมงเย็นตอนนี้หลังจากสี่โมงเย็นแล้วก็มาออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงจากขี่จักรยานหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กินข้าวพักผ่อน แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเย็นหกโมงก็รดน้ำต้นไม้อีกรอบหนึ่ง ปีที่แล้วทำทั้งวันเลยวันละสิบสองชั่วโมง ผลสรุปสิ้นปี ก็ไม่เหลือผลกำไรเท่าไหร่นะใช้ตังค์หมดโอ้เหลือใบเดียวก็ยังตัดอีกนะยายพินเนี่ยดูเนี่ย ถ้าเราทุ่มเทมากเกินไปบางครั้งเราได้ตังค์มากเราก็ใช้ ใช้มากมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรจ้ะ นี่สู้ว่าเราค่อยๆทำไปดีกว่าปีนี้ลองมาเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่อีกทีนึงจ้ะมาทำอีกอย่างหนึ่ง ลองดูว่าถ้าเราใช้ใช้ชีวิตแบบนี้มันจะเป็นยังไง ทำไมที่แพงๆนะตัดกันเย็นอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้อ่ะแค่นี้พอแล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปชำไว้เพราะน้องไม่ยอมฟื้นอ่ะ เรียบร้อย แค่นี้แหละงานยายพิน ง่ายไหมเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินด้วยนะจ๊ะ มา อึ๊บ เรียบร้อยละอีนี้ก็อีกสองวันค่อยปลูกจ้ะสองสามวันแหละให้เขาแห้งสนิทก่อนเขาจะได้ไม่เน่าและดินเก่าก้นกระถางอย่าไปใช้นะเพราะว่ามันมันต้องเป็นโรคอะไรสักอย่างจ้ะต้องรอให้ดินเก่าแห้งก่อนแล้วเงี้ย ค่อยเอาไปตากแล้วไปผสมเอาไปตากแดดให้แห้งก่อนแล้วก็ผสมปลูกใหม่จ้ะ